สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน ปี 2566 ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมีน มหาเดวีมีเรื่องขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ มีหลายเสียง บอกมหาเดวีว่าไม่ค่อยเห็นคลิปวิดีโอทั้งที่มหาเดวี ลงตลอดค่ะ ขั้นตอนที่ 1 กดยกเลิกก่อนค่ะ กดยกเลิกเสร็จปุ๊บก็ให้กดติดตามอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วทีนี้คลิปวิดีโอก็จะขึ้นเป็นโดยปกให้ปกตินะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีมีนค่ะ ประจำวันที่ 16-30 พฤศจิกายน มีเกณฑ์ได้โชคจากทางไกล มีเกณฑ์จะได้โชคจากด้านต่างประเทศ อาจจะเป็นโชคเงินโชคงานก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างค่ะ คือมีสิ่งดีๆกับคนที่อยู่ทางไกล อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจ ลึกๆในใจมีเรื่องเจ็บปวดทรมานใจ บางครั้งไม่สามารถพูดเป็นคำพูดได้เพียงแค่เก็บไว้ข้างใน การเงินกำลังจะมีเข้ามาแต่ไม่เยอะ เป็นเงินที่เล็กน้อย อาจจะเป็นเงินจากรายได้พิเศษที่กำลังจะมีเข้ามา คนสูง ขาว หุ่นใหญ่ อาจจะเป็นคนที่เพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานาน อาจจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา การงานก็ยังคงต้องเหน็ดเหนื่อย ยังคงต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ สุมรุมเร้าหลายสิ่งหลายอย่างที่ กังวลใจ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อุปสรรคปัญหายังคงเยอะนะคะสำหรับชาวราศีมีน หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้เครียดวิตกกังวลใจ แต่ยังไงก็ตามยังคงได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู คอยช่วยเหลือให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ลึกๆในใจมีความเศร้าทรมานใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา เครียดวิตกกังวลใจ การเงินระมัดระวังการใช้จ่าย อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น ลูกหนี้ไม่เป็นดังเป้าหมาย ไม่ได้ดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป ไม่มีไม่ค่อยเหลือเก็บได้มาจ่ายไป แต่จะได้รับความช่วยเหลือจากเพศหญิงที่มีอายุมากกว่าค่ะ ผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงจะเข้ามาช่วยเหลือให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ การเงินก็จะมีบุคคลเข้ามาช่วยเหลือ แม้จะไม่ได้ดังใจ แม้จะไม่ได้ตามเป้าหมาย ก็ยังมีโชคกับคนผิวสองสีค่ะ ผู้ใหญ่จะประทำค้ำชูคอยช่วยเหลือ ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก แต่ยังไงก็ตามชาวราศีมีนก็ยังคงมีเรื่องทุกข์กลุ้มเป็นกังวล เรื่องเก่าๆเรื่องมานมนานแล้วก็ยังคงต้องมาแก้ไขไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นให้มีสติในการตัดสินใจทุกอย่าง ก็จริงอยู่โอกาสไม่ได้มาหลายๆ ครั้ง แต่เราก็ต้องดูและพิจารณาทั้งทางบวกและทางลบ หลายสิ่งเราต้องมีสติเป็นสิ่งแรกค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีมีน ประจำวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน เกณฑ์ของความรักคนโสดยังคงต้องโสดต่อไป คนมีคู่ลึกๆ อยากเดินหันหลังให้กับความรัก แต่บางครั้งด้วยบางอย่างที่ไม่สามารถทำอะไรได้ ยังคงต้องอยู่ในจุดที่ยังคงต้องอยู่ ในเรื่องของเกณฑ์การงานจะได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ แต่ก็ยังคงเหนื่อยมีอุปสรรค แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ การเงินแม้จะมีรายได้พิเศษเข้ามา แม้จะมีโชค แต่ก็ยังคงมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะ อาจจะมีเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น การเดินทางไกลปลอดภัยดี แต่สุขภาพเกิดจากความเครียดความวิตกกังวลใจค่ะ